เค้กกล้วยหอมเจสูตรนี้นะคะ การันตีความนุ่มอร่อยค่ะ ใน1สูตรทำได้ทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบอบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำกล้วยหอมสุกงอมเลยค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงในชามผสมเราใช้ประมาณ 400 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็บดกล้วยหอมค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมที่สุกงอมแล้วนะคะ จะบดได้ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ช้อนส้อมบดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะใช้ที่บดกดลงไปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องให้เขาละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป 120 กรัมค่ะ เติมกะทิลงไป 90 กรัมค่ะ อันนี้กะทิเอ๋จะใช้เป็นกะทิกล่องนะ ใครใช้กะทิคั้นก็คั้นหัวกับหางปนกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เราพักไว้สักครู่มาดูของแห้ง เราใช้แป้งเค้ก 180 กรัม ผสมกับผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ร่อนลงในชามของเหลวของเราเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ วันนี้ไม่มีที่ร่อนแป้งนะคะ ใช้เป็นกระชอนตาถี่แบบนี้ร่อนก็ได้ค่ะ สำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เคยทำให้ดูแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะคะ วันนี้มาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ดูทั้งนึ่งแล้วก็อบเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเคยทำแต่สูตรนึ่งเนาะ ค่ะ อันนี้มาอบให้ดูด้วยนะคะ หลังจากที่เราร่อนแป้งของแห้งเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ให้ฝุ่นแป้งแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเขาเข้ากันดีค่ะ พยายาม ควักเอาด้านก้นชามขึ้นมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เศษแป้งเขาจะติดอยู่ด้านก้นชามเนาะ ค่ะ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วเราใส่น้ำมันรำข้าวลงไป 40 กรัม ใครจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันดอกทานตะวัน หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากใส่น้ำมันแล้วอาจจะคนยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆใช้เวลานิดนึงค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราเติมท็อปปิ้งตามชอบ ในคลิปเอใส่เป็นงาขี้ม่อนลงไปนะคะ เป็นงาขี้ม่อนคั่วแล้วนะ แล้วก็ลูกเกดลงไปค่ะ เพื่อนๆชอบท็อปปิ้งแบบอื่นก็สามารถใส่เป็นแบบอื่นก็ได้ค่ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เนี่ย รสชาติเขาลงตัวหวานกำลังดีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบหวานน้อยเนี่ย สามารถลดตัวน้ำตาลลงไปได้ หรือว่าจะเพิ่มความเค็มลงไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราตักใส่ถ้วยจีบ 3219 ค่ะที่เห็นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นถ้วยไซส์อื่นก็ได้เล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ถ้วย 3219 เนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ 10 ถ้วยนะคะ ตักเกือบเต็มถ้วยเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้เนี่ยเคยทำให้ดูแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ก็สูตรนั้นเนี่ยเรานำไปนึ่งอย่างเดียวเนาะ มีเพื่อนๆถามว่าสามารถนำไปอบได้ไหม วันนี้เราจะนำไปอบให้ดูด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะนำไปแบ่งนะคะ ทั้งนึ่งแล้วก็อบค่ะ เอจะนึ่งทั้งหมด 5 ถ้วยใช้เวลาในการนึ่ง 20 นาที ไฟปานกลางค่อนแรงนะคะ ในส่วนที่อบก็คือเราจะอบด้วยอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 20 นาทีเช่นเดียวกันแล้วแต่เตานะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันนะคะ ดูจากเตาของเรานะ การนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เมื่อใกล้ๆครบเวลาแล้วเนี่ยสามารถเปิดดูแล้วใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มดูก็ได้ค่ะว่าเขาสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วดึงไม้ออกมาจะไม่มีของเหลวติดมานะคะ อันนี้ที่เราอบก็สุกแล้วล่ะค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะ ก็จะได้เป็น2ฝั่ง ฝั่งที่อบแล้วก็ฝั่งที่นึ่งค่ะ ทั้ง2แบบนะคะ เนื้อขนมจะนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็รสชาติหวานกำลังดีด้วย ค่ะ เดี๋ยวเรามา บีบดูเนื้อข้างในกันนะคะ มาบีบดูเนื้อข้างในกัน จะสังเกตความนุ่มนะคะ ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อด้านในนะคะ ฉีกดูค่ะ เราใส่กล้วยหอมเยอะนะคะ ก็จะได้เนื้อกล้วยหอมแบบฟินๆเลยค่ะ ได้เยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบอบค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ แบบนึ่งค่ะ นุ่มไม่แพ้กันนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราดูฉีกดูเนื้อด้านในกัน อันนี้ก็แบบนึ่งนะคะ ค่ะ จะสังเกตว่าเนื้อข้างในก็นุ่มชุ่มฉ่ำเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองเลือกดู ใครถนัดอบก็นำไปอบ ใครถนัดนึ่งก็นำไปนึ่ง หรือว่าจะทำทั้งสองแบบแบบในคลิปก็ได้นะคะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย เพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ